สวัสดีครับ PP รถตู้นะครับผมวันนี้ส่งมอบรถตู้ VIP นะครับ ให้เจ้าของคนใหม่นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับผม มารับสุดหล่อกลับไปอยู่ด้วยแล้วนะครับ กำลังบอกวิธี การเล่นนะครับผม ระบบเครื่องเสียงระบบไฟนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ กำลังแนะนำกันอยู่นะครับผม คันนี้ปี 2018 นะครับผมแต่งใหม่ทั้งคันนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับผม ลูกค้าซื้อใช้งานส่วนตัวนะครับ ขับอย่างเดียวครับขับหล่อๆอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ PP รถตู้จัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม คันนี้จบไปที่ล้านต้นๆนะครับผม คันนี้จัดไฟแนนซ์ไปนะครับรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับผม มีบริการหลังการขายนะครับ รถมีปัญหานะครับผมเราดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับผมเรามีรับประกันนะครับให้ลูกค้านะครับผมสบายใจได้ ท่านไหนนะครับสนใจนะครับ มองหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับผม PP รถตู้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0999177115 นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับปล่อยรถก่อนนะครับฝากกันด้วยนะครับสวัสดีครับ